แสงก็
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กลับมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำคือเก่าคือเดิมเราเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเป็นตำบักหุ่งเนาะ ตำแบบบ้านบ้านเรานี่ล่ะพี่น้อง ใส่บักเขือเคือหรือว่าบักเขือเล่นเรานี่แหละเนาะพี่น้อง ก็ได้ใส่บักกอกนำ บักกอกก็ซื้อมาสองสามหน่วยเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยแพงปานใดดอกบักกอกก็ได้ สี่หน่วยสิบบาท แต่แถวบ้านเราก็คือสิถูกอยู่เนาะ แต่ว่าแถวกรุงเทพก็คือว่าราคาเพิ่นก็ค่อนข้างที่ว่ามันเดินทางมาไกลนำ
นี่ที่ประกวดมันบ่
มันบ่มีก็เลยราขายราคานี้ก็ถือว่าก็บ่แพงเนาะพี่น้อง น้องก็สิใส่เป็นหน่วยหนึ่งเนาะบักกอกก็ได้ บีบเอาน้ำบีบใส่หน่วยมันโลดพี่น้องแซ่บแซ่บเนาะ แล้วก็ใส่บักถั่วจักหน่อยตำบักหุ่งเนาะ แซ่บเดะพี่น้องลองตำกันเบิ่งเด้อ เฮ็ดจั่งซี้ตำบักหุ่งบักกอกใส่นำกัน โอ้ย แซ่บอีหลีพี่น้อง บัดน้ำปลาร้าอั่วรั่วอยู่บัดนี้ก็คลุกคลุกคนคนผสมให้เข้ากันเนาะ เน้นหลักเนาะพี่น้องการตำบักหุ่งก็คือน้ำปลาร้าเป็นหลัก น้องก็สิบ่ค่อยได้ใส่น้ำปลาเท่าใด แล้วก็ตามด้วยผงชูรสเนาะพี่น้อง คันว่าบ่ใส่มันก็บ่แซ่บ ตำบักหุ่งบ่ใส่ผงชูรสน้องก็จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง
แซ่บ
ก็คือว่าแหละ ต้องลองกันเฮ็ดกันเบิ่งเนาะ ถ้าแซ่บก็เออโอเคไป ถ้าน้ำปลาร้าเขาเจ้าก็ปรุงมาเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่น้องเองก็น้ำปลาร้าก็สิต้มเองเนาะ ส่วนใหญ่ก็สิเอาปลาร้ามาเป็นตัวแล้วก็มาต้มเอง แล้วก็ค่อยเอามาไว้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะ ใช้ได้หลายอย่างเมื่อต้มแล้วก็ได้ ปรุงเอาเฮ็ดเอาเนาะ อยากได้แบบใดก็ได้รสชาติก็คือว่าล่ะน้ำปลาร้าคันไปซื้อเพิ่นก็โอเคอยู่ มันก็ง่ายเราสะดวกเรา แต่ว่ามันกินหลายมันเปลืองก็คือต้องมาเฮ็ดเองคือว่า เพราะว่ามันสิถูกแหน่จักหน่อย เพราะว่าเอาซื้อปลาร้าเป็นโตมาบางเทื่อก็เอามาต้มเอากรองเอาแต่น้ำมันเด้อพี่น้อง การต้มน้ำปลาร้าก็บ่ยุ่งยากเนาะ ต้มง่ายง่าย หน้าตาส้มตำของน้องก็สิประมาณนี้พี่น้องเป็นจั่งใดน้อ เคยกินบ่น้อตำบักหุ่งแบบนี้ ก็กินกับไก่ทอดหมูทอดก็ได้เนาะพี่น้อง ก็สิมีแจ่วปลาแดกก็มีเขาเรียกว่าแกงหน่อไม้แหน่ แล้วก็นี่ทอดหมู ตำแจ่วเนาะพี่น้องแซ่บแซ่บมากินนำกันเด้อพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแบบเดียวกันบ่คือกันบ่ก็เม้นกันมาเด้อพี่น้องใต้คอมเมนต์ ยินดีให้คำปรึกษาการเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเด้อพี่น้อง
ไม่ปลาเจ
ถ้าไปบ่เป็นก็ทักทายกันมาถามได้
เจ
เป็นกำลังแรงใจให้ทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง
เจทั้งนั้นเลย